แฟนคลับบอกว่าเมียผมชอบแต่งสายแบ๊วและสวย มีอะไร
จะไปเอาให้ดู <laughs> เขาบอกว่าให้แพมเนี่ยแต่งสายแบ๊วมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้ทำไมหน้าขาวด้วย <laughs> หน้าขาวผีจูออนเลยอ่ะ
เสื้อที่ซื้อมาเมื่อไหร่จะใส่ให้หมด
คุณวิก็ซื้อให้นี่คะ
อ่า
อ่ะ งั้นเรามาดูเสื้อสายแบ๊วที่เพิ่งซื้อมาใหม่กันดีกว่าว่า MadamPam จะใส่แล้วเป็นอย่างไร <laughs> รอดหรือพัง อ่ะ เราก็ซื้อเสื้อมาจากร้านส้มโอ ส้มโอ ภาษาอังกฤษว่า pomelo pomelo นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าไม่ลดราคาเราไม่ซื้อเราซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์ L เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะใส่แล้วสวยไหมแบ๊วไหมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ไปใส่ไป
ฉันว่ามันเล็กไปนิดนึงอ่ะ ต้องไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ มันมันฟิตไปปะ
เออ สวย
สวยเหรอ จับฉันทำเมียเลยไหมคะ
<laughs> คนอื่นเนี่ยกระโปรงตัวนี้เนี่ยใส่แล้วเขาปิดถึงเข่าได้เลยนะจ๊ะทำไมของเมียฉันเข่าเลยล่ะ
อ๋อ พอดีว่าหน้าแข้งดำอะค่ะ
<laughs> สวยจ้าผ่าน
เหมือนไก่ชนไหมคะ
<laughs> ไม่เหมือนจ้า
ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นกระโปรงทรง soft นะคะ เหลือ แปดเก้าเก้า
ผ้าปูโต๊ะเหรอจ๊ะอันนี้
ไม่รู้บ้านพ่อกูเรียกอะไรอะค่ะ
<laughs>
ตัวนี้รอดปะ
สวยจ้า
แบลใช่ปะ
แบ๊วจ้า
ต้องไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วล่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันใส่แล้วสบายกว่า
อืม
แต่แต่เมื่อกี้มันก็น่ารักนะ แต่ใส่แล้วลูกคุณโดลูกคุณโด
ไอ้ตรงนี้กลมๆหกอันนี่อะไรอะจ๊ะทองคำเปลวเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เต้าหัวนมค่ะ <laughs> มันเป็นแม่แมว
มีแค่นี้เองเหรอคลิปสั้นแค่นี้คนดูเขาก็เบื่อตายเลย
ค่ะยังไม่หมดค่ะนี่ค่ะ และตัวนี้ล่ะ เสื้อ เหมือนจะสวยเนาะอือนี่อืออะไรล่ะ
อืม
หวานหวานแบ๊วแบ๊วกระโปรงกระโปรงอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเสื้อตัวนี้ที่ซื้อมา
อ๋อ
ก็ลดราคาเหมือนกันซื้อสองแถมหนึ่งเออก็เป็นเสื้อแบบสบายๆใส่กับยีน
อืม
แต่ดูท่าว่าใส่กับตัวนี้น่าจะสวยกว่า
อืมเซ็กซี่แต่ตัวนี้เนี่ยหืมเมียใส่แล้วหิวเลยอะ
อยู่อะไรคะ
หิวหมูกระทะนึกว่าหมูสามชั้นเนื้อไขมันเนื้อไขมันเนื้อไขมันเนี่ยเรียงกัน
โอ้อันนี้เนื้อไขมันเนื้อไขมันเนื้อไขมันแล้วก็ค่ะ <laughs> อุ้ยชอบเสื้อตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมาเสื้อตัวเมื่อกี้ยังไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้สวย
สวย
ใส่กับกางเกงยีนน่าจะสวยเนาะกระโปรงลูกคุณหนูก็แบ๊วไป อ่ะ ตัวสุดท้ายตัวนี้แพงสุดซึ่งเป็นคอลเลคชั่นใหม่นะคะ
เมียจากคลิปมันยังไม่ยาวพอเลยเดี๋ยวคนดูด่าว่าเอาอะไรมาให้ดูสั้นนิดเดียวเอง
โอ้ยสั้นกว่ากระโปรงกูอีก พอใจยัง
<laughs> ครับ
เฮ้ยตัวนี้ชอบว่ะ
เออสวย
ดีนะน่ารักมากเลยอะ
อืม
เบลนั้นที่ตาเห็นแล้วมันต้องอยากใส่แน่เลยอะแต่มันต้องใส่ไม่ได้แน่เลยเพราะมันอ้วนกว่ากูแล้วตอนเนี้ย
<laughs> โอ้ใส่แล้วเหมือนดาราฮอลลีวูดเลยจ้า
ฮอลลีวูดยาหม่องตาถ้วยทองเหรอคะ
เท็กซัสเชนซอสิงหาสับจ้าไอตัวที่ถือเลื่อยไปไล่ฆ่าคนอื่นเขาเหมือนเหมือน
อยากโดนสับไหมคะ แล้วก็อีกตัวก็คือตัวนี้เสื้อผ้าพวกนี้แพมจะซื้อตอนลดราคาเวลาราคาปกติไม่ค่อยซื้อนะคะโอเคนะราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปอ่าถ้าใครชอบก็ตามไปซื้อนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อมันค่ะจบคลิปค่ะ
แต่คลิปมันยังสั้นอยู่เลยนะจ๊ะเมียจ๋า
อ๋อยาวเธอก็โอเคแล้วค่ะ
<laughs> รีวิวตุ๊กตาหน่อยให้คลิปมันยาวๆ
ถ้าคลิปมันสั้นเกินก็ดูตุ๊กตาไปอันนี้คือชุดที่ MadamPam ตัดและดีไซน์นะคะ pattern เดียวใส่ได้หลายตัวค่ะใส่ซ้ำมันก็เป็นแก๊งเป็นแก๊งแบบว่า girl group กรุบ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 
และมีธีมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมจ๊ะ
มี
ไหน
แม่กูเนี่ยแหละ <laughs> แม่โทรมาทีไรไม่เคยไม่เคยจะทำอะไรมาถึงปุ๊บขอตังก่อนแพมพรุ่งนี้ไปงานบวชทำไงดีล่ะก็ทำอย่างนั้นแหละแม่เอาเลยใส่ซองค่ะจบนะคะเดี๋ยวโอนให้นะห้าพันจบ